เก็บแคฝรั่งไปทอดไข่กันกำลังตุ่มๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ นี่แคฝรั่งค่ะ เก็บเอาไปทอดไข่กินนะ อาหารมื้อค่ำมาดูแคฝรั่งกันนะคะ วันนี้ลงมาเจอดอกกำลังตุ่มๆก็เลยหันมาเด็ดสักหน่อยนึง เอาไปทอดสักจานสักถ้วยเนาะ ไป ไปทอดไข่ใส่ไข่ นี่ค่ะกำลังเลยค่ะกำลัง น่าอร่อยเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเด็ดสักหน่อยนึง ก็เลยเก็บคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนเนาะนี่แคฝรั่งนะคะ ต้นใหญ่มากค่ะ นี่ เขาจะปลูกไว้เป็นต้นไม้ประดับเลยดอกดกมาก กำลังดกทั้งนั้นเลย ดอกแคฝรั่งค่ะทุกคน นี่ค่ะ มีเม็ดด้วย มีเม็ดฝักแก่ๆน่าเก็บเอาไปปลูกเนาะ เนี่ยฝักแก่ๆ ดอกแคจ้า ดอกแคเอาไปผัดไข่ด้วยกันค่ะ